สวัสดีครับ ผมนายวิรัตบุญกัวมุต พนักงาน ประจำนปส102วันนี้จะมาสาธิตวิธีการสับกาว ของสถานีไฟฟ้า102ผลิตภัณฑ์ยูท่าเบเกอร์ Mitsubishi ซึ่งมีขั้นตอน การทำงานดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกครับผมบิดสวิตช์มาในตำแหน่ง panel ต่อมาเราก็ให้สังเกต voltage indicator นะครับ ต้องไม่มีไฟเท่านั้นนะครับ ถ้ามีไฟนี่คือห้ามสับโดยเด็ดขาดครับผม สังเกตตำแหน่ง เบรกเกอร์ต้องอยู่ในตำแหน่ง out service สถานะคือ open หรือปลดเท่านั้นครับผม ตำแหน่งก่อนสับกาวนะครับผมดูสัญลักษณ์จะออกจะเป็นแนวตั้งนะครับผม และอีกตำแหน่งหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือจะเป็นโชว์สัญลักษณ์ตัว O ครับผม วิธีการสับกาวก็คือ ตำแหน่งทิศทางการหมุนของด้าม hand crank ต้องหมุนไปตามเข็มนาฬิกาครับผม เราจะมาดูเลยนะครับ โยกชัตเตอร์ สวมนะครับผม แล้วก็ออกแรงโยก สังเกต ตำแหน่งจะโชว์เป็นสัญลักษณ์กาวครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขีดตามแนวนอนนะครับผม ก็คือเราทำการสับกาวเรียบร้อยแล้ว คืนสวิตช์ ในตำแหน่ง CSCS รายงานแจ้งส่วนเกี่ยวข้องปฏิบัติงานขั้นตอนต่อไปครับผม